ลูกสาวนายเพชรถอนใจลึกมองหน้าพี่เปลียวนิดหนึ่งนึกว่าเขาจะชวนเขาก็ไม่ชวนเลยแบ่งรับแบ่งสู้ ขอให้ฉันคิดดูก่อนต้องไปถามพ่อกับแม่ด้วย ก็ได้ยังมีเวลาอีกหลายวันกว่าฉันจะกลับเราลงไปโต้คลื่นกันดีกว่าฉันขอให้อำหัดว่ายน้ำให้ด้วย โอปอฉุดแขนอัมพาให้ลุกขึ้นลูกสาวนายเพชรไม่อยากทำตัวสนิทสนมกับลูกเจ้านายของพ่อนักเพราะไม่ค่อยชอบพวกผู้ดีมีเงินปกติโอปอก็ทำเฉยกับเธอมาแต่แรกเพิ่งมาวันนี้แหละที่ให้ความสนิทสนมผิดปกติทำให้รู้สึกแปลกใจอยู่พอดีหันไปเห็นนุชนาถสวมชุดว่ายน้ำวิ่งลงมาอัมพาไม่ชอบหน้าลูกสาวผู้การอยู่แล้วเลยจับข้อมือโอปอพาวิ่งลงทะเลไปด้วยกันเปลียวมองตามหลังอย่างดีใจที่สองสาวทำท่าจะเข้ากันได้ที่เขาดีใจที่สุดก็ที่อัมพาจะได้ไปเรียนต่อแต่ไม่พูดออกมาเพราะเห็นว่าโอปออ้อนวอนอยู่แล้ว ท่าทีของอัมพาก็คงอยากเรียนอยู่เหมือนกันเลยปล่อยให้เธอตัดสินใจเอาเองเพราะเรื่องเรียนมันขึ้นอยู่กับความสมัครใจไม่เต็มใจก็ไม่มีประโยชน์กำลังนั่งยิ้มอยู่คนเดียวก็ต้องดึงกล้ามเนื้อแก้มให้เป็นปกติจนเกือบบึ้งตึงเอาเสียด้วยเมื่อได้ยินเสียงลูกสาวผู้การทักคืนพลางถลาเข้ามานั่งข้างๆ เปลียวมานั่งอยู่นี่เองนึกว่าอยู่บ้าน ผมมาเฝ้ายางครับน่าจะพักผ่อนแต่ปราบรองแชมป์ลงได้อย่างไม่ยากนี่เหงื่อไม่ทันออกด้วยซ้ำใช่ไหม เอียงคอถามใบหน้ายิ้มละไมอะไรได้ผมเหนื่อยแทบขาดใจแทบจะคลานลงจากเวทีคุณก็เห็น แกล้งทำมากกว่ามั้งโธ่ไม่เคยขึ้นเวทีมาก่อนมันก็ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดาแต่เปลียวก็น่าภูมิใจนะที่คุณพ่อกับครูผลบอกกับลุงเพชรว่าเปลียวมีแววเป็นนักมวยชั้นดีได้ในไม่ช้าถ้าได้รับการฝึกฝนหน่อยเดียวเท่านั้นฉันเลยบอกกับพ่อว่าน่าสนับสนุนให้เป็นแชมป์โลกซะเลยขอบคุณครับแต่ผมไม่หวังถึงเพียงนั้นหรอกครับเป็นนักมวยไม่หวังเป็นแชมป์จะเป็นทำไมผมต้องการเรียนต่อมากกว่าครับ เรียนเพื่อปริญญาแล้วก็หางานทำเพื่อเงินเงินเดือนปริญญาตรีจะสักเท่าไหร่เชียวอย่างเก่งสตาร์ทขั้นแรกก็ 2-3 พันบาทเท่านั้นเป็นนักมวยชั้นดีต่อยครั้งเดียวได้มากกว่าทำงานทั้งเดือนยิ่งเป็นแชมป์โลกขึ้นเวทีครั้งหนึ่งได้เงินเป็นแสนเป็นล้านฉันว่าเป็นนักมวยรวยเร็วกว่าแน่ <laughs> เปลียวหัวเราะหึ่ๆเพราะนึกขำสามสาวความเห็นไม่ตรงกันเลยสักคนโอปอว่าเรียนอย่างเดียวดีกว่านุชนาถว่าเป็นนักมวยอย่างเดียวดีกว่ารวยเร็วกว่าอัมพาเห็นด้วยทั้งสองอย่างคงเป็นเพราะรู้อยู่แล้วว่าไม่มีทุนเรียนแล้วก็ไม่อยากให้ไปรบกวนใครเขาเรียนไปด้วยชกมวยไปด้วยจะได้ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นเขาให้มีบุญคุณต่อกันมากนักซึ่งเปลียวก็เห็นด้วยแต่ไม่อยากขัดใครจึงว่า อนาคตมันไม่แน่นอนหรอกครับคุณนุชผมก็ไม่แน่ใจในตัวเองเท่าไหร่เลยคิดว่าชกมวยไปด้วยเรียนไปด้วยจะดีกว่าพลาดทางหนึ่งยังมีอีกทางหนึ่งให้เลือกมันจะพลาดเสียสองทางนะสิอย่างผู้ใหญ่เขาว่าจับปลาสองมือนั่นแหละแต่ก็ตามใจเปลียวนะถ้าคิดว่าไหวผมจะพยายามครับคุณพ่อพอใจเปลียวมากรู้ไหมท่านว่าเปลียวใจเย็นดีมากสมกับเป็นนักกีฬาไม่เหมือนในปักที่มักโกรธง่ายถูกคู่ต่อสู้ยั่วเขาหน่อยก็แสดงความโกรธออกมาให้เห็นทันทีอย่างนี้ไม่มีทางเป็นแชมป์ได้หรอกเพียงซ้อมกันเองเขาเอาคุณไม่ลงยังแสดงความไม่พอใจออกมาเลย ปักคงโกรธผมมากอย่าไปสนใจเลยค่ะอยากโกรธก็โกรธไปคุณไม่ได้แกล้งเขานี่คุณพ่อกับครูผลให้เป็นคู่ซ้อมคุณก็ต้องทำตามหน้าที่คุณพ่อยังว่าดีแล้วที่มันเอานักมวยโนเนมอย่างคุณเปลียวไม่ลงมันจะได้มุมานะขยันฝึกซ้อมขึ้น ถึงยังไงผมก็ไม่อยากให้ใครโกรธเคืองผมครับ <coughs> แต่ถึงยังไงผมก็ไม่อยากให้ใครโกรธเคืองผมครับยิ่งต่อไปผมต้องอยู่ร่วมคณะกับปักเขาด้วยจะไม่สบายใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายไม่เห็นต้องแคร์อะไรในปักไม่มีความหมายอะไรนักหรอกน่าผมมันน้องใหม่ครับคุณนุชนาถเรียกนุชเฉยๆก็ได้ไม่ต้องให้มันเต็มยศอย่างนั้นหรอกเราเรื่องน้องใหม่พี่เก่าอะไรก็ไม่ต้องมาคิดคุณพ่อฉันท่านให้ความเสมอภาคทุกคนแต่เมื่อคุณไม่สบายใจฉันจะบอกให้นายปักเขาเข้าใจคุณซะ ขอบคุณมากครับพี่ชายคุณด้วยผมอยากปรับความเข้าใจเขาเหลือเกินผมเสียใจมากครับที่คุณเนเข้าใจผมผิด รู้ว่าเขาเข้าใจผิดแล้วจะต้องคิดอะไรล่ะก็อยากให้พี่คุณเข้าใจผมเสียให้ถูกนะสิครับเข้าใจยังไงถึงจะถูกผมไม่ได้เสือกลงไปกันท่าคุณเนเลยนะครับได้ยินเสียงคุณโอร้องให้ช่วยผมมองลงไปไม่เห็นคุณเนก็นึกว่าเขาจะมีอันตรายถูกปลาลากออกไปก็เลยเผ่นลงไป แถวนี้มีปลาฉลามครับปกติมันไม่มีหรอกแต่ในทะเลเรามองไม่เห็นผมก็นึกไปถึงฉลามโน่นแหละครับว่ามันอาจหลงเข้ามาสัตว์ร้ายอื่นก็มีผมเห็นคุณโอกับคุณเนเล่นน้ำกันอยู่ดีๆแล้วคุณเนก็หายไปแล้วคุณโอร้องให้ช่วยผมจะทำยังไงล่ะครับก็กระโดดลงไปช่วยเขาไม่กลัวตายหรือไงหล่อนถามยิ้มยิ้มตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยครับตั้งใจลงไปช่วยนางเอกอย่างเดียว คุณนุชก็พูดแบบนี้อีกแล้วผมไม่เคยคิดจะอาจเอื้อมถึงเพียงนั้นหรอกครับผมรู้ตัวดีว่าผมเป็นใครคุณโอคุณเนแม้แต่คุณนุชเองก็เหมือนกันเป็นใครรู้ว่าฉันเป็นใครสิทำท่าราวกับจะหักคอฉันน่ะตอนนั้นผมตกใจครับนอนเพลินๆยางมันทลายลงมาก็พรวดพลาดขึ้นไม่รู้คุณเป็นใครด้วยเพราะยังไม่รู้จักกันคุณพูดเรื่องนี้ก็ดีแล้วผมขอโทษด้วยไม่ต้องมาขอโทษขอโพยฉันหรอกเพราะฉันก็ผิดเหมือนกันที่ไปว่าคุณเป็นวัวเป็นควายเป็นอันว่าเราไม่โกรธกันแล้วนะ หญิงสาวยกนิ้วก้อยชูมาเกือบถูกหน้าเขาพลางหัวเราะคิกท่าทางขี้เล่นนายเปลวเลยต้องชูนิ้วก้อยด้วยอย่างรู้สึกสบายใจขึ้นที่ทำความเข้าใจกันเสียได้จะไปอยู่บ้านเขาแล้วไม่ถูกกับลูกๆเขาจะไปอยู่ได้อย่างไรนุชนาถก็ยิ่งพูดให้สบายใจขึ้นอีก ส่วนพี่เนฉันพูดกับเขาแล้วคุณคงไม่มีเจตนาพี่เนต่อยคุณปากแตกคุณยังไม่สู้ที่สู้ก็ต้องบังคับกันแสดงว่าคุณไม่มีอะไรกับเขาจริงๆเขาก็พยักหน้าแล้วยังพูดหัวเราะว่าต่างคนต่างปากแตกหายกันแล้วเขาไม่สบายใจอยู่อย่างเดียวที่ถ่มน้ำลายรดหน้าคุณอยากขอโทษคุณเหมือนกันไม่เป็นไรครับผมลืมไปแล้วด้วยซ้ำไปงั้นเราเลิกพูดเรื่องที่แล้วมาได้แล้วต่อไปถือเป็นเพื่อนกันมีอะไรขอให้บอกฉันช่วยได้จะช่วยทันทีขอบคุณมากครับผมยินดีรับใช้คุณนุชเสมอครับขอบใจงั้นเราลงไปโต้คลื่นกันดีกว่าเย็นนี้คลื่นลมแรงดีจังเลย หญิงสาวชวนพลางถอดเสื้อคลุมออกเผยให้เห็นรูปร่างอวบอั่นเธอหัวเราะคิกเมื่อเห็นนายเปียวมองแวบเดียวแล้วมองไปทางอื่นบอกให้รู้เลยว่าไอ้หมอนี่ไม่กล้ากับผู้หญิงหรือไม่จิตใจยังต่ำอยู่เลยไม่กล้าดูเพราะกลัวจะห้ามความรู้สึกไม่ไหวแบบนี้แกล้งยั่วให้บ้าได้สบายมากคอยดูเถอะฉันจะแกล้งนายให้แสบสักวันหนึ่ง เอาเสื้อคลุมวางไว้แล้วเอื้อมมือไปจับแขนนายเปรียวฉุดให้ลุกขึ้นพลางว่าลุกขึ้นสินั่งเฉยทำไมล่ะ คุณนุชลงไปเล่นกับคุณโอเยอัมเถอะครับผมต้องเฝ้ายางบอกเธอโดยไม่ยอมมองหน้ายางของคุณราคาสักเท่าไหร่เชียวเสื้อคลุมของฉันกับของโอแพงกว่าเป็นไหนๆผมเฝ้าเสื้อคลุมด้วยครับไม่ต้องคงไม่มีใครขโมยหรอกหายก็ช่างมันฉันอยากลงไปโต้คลื่นก็ไปสิครับโต้คนเดียวไม่สนุกและฉันไม่ค่อยกล้าด้วยก็ชวนเยอามสิครับเยนั่นกล้ามากผู้หญิงด้วยกันมันไม่อุ่นใจไหนว่ายินดีรับใช้ฉันเสมอไงชวนแค่นี้ก็เลี่ยงแล้ว เอา ไปก็ไปครับ จำใจต้องลุกขึ้นแล้วคว้ายางที่นั่งทับอยู่ติดมือไปด้วยเพราะสังเกตเห็นคุณโอไม่กล้าออกไปห่างนักเพราะไม่ได้เอายางไปด้วยจึงติดมือไปฝากเธอแล้วทั้งสองก็เดินลุยน้ำทะเลลงไปนุชนาถเห็นเขาจะไปทางโอปอกับอัมพาก็เลยว่า อย่าไปหาสองคนนั้นเลยออกไปโต้คลื่นกันเลยดีกว่าผมจะเอายางไปให้คุณโอก่อนครับคุณนุชออกไปก่อนเดี๋ยวผมตามไป แล้วนายเปลี่ยวก็ว่ายน้ำแยกทางไปนุชนาถมองตามแล้วอดนึกไม่ได้ไอ้หมอนี้คงไม่ใช่ย่อยเหมือนกันพูดจาน่าสงสารรู้จักเอาใจผู้หญิงนี่ถ้าพี่เนมาเห็นเข้ามีหวังฟัดกันอีกมีหรือในเปลี่ยวจะไม่นึกรักโอปอเขาทั้งสวยทั้งรวยนิสัยเรียบร้อยเป็นผู้ดีแต่อย่าหวังเลยว่าจะมาแย่งพี่ฉันไปได้เป็นคู่แข่งกับใครไม่เป็นมาเป็นคู่แข่งกับพี่ฉันมีหวังอายุสั้นเท่านั้นแหละไม่รู้อะไร ชักไม่สบายใจขึ้นมาเลยพุ่งตัวว่ายน้ำโต้คลื่นมันคนเดียวโดยไม่กลัวอะไรเพราะเคยมาเล่นน้ำทะเลที่ชะอำอยู่ทุกปีเปรียวเอาลูกยางไปให้โอปอแล้วโต้คลื่นอยู่ไกลๆไม่กล้าตามนุชออกไปเพราะกลัวยายอำจะกระเซ้าเอาแต่ถึงกระนั้นก็ยังโดนจนได้ เอาพี่เปรียวมาเล่นน้ำทำไมแถวนี้ทำไมไม่เป็นเพื่อนคุณนุชเขาช่างเขาเถอะช่างเขายังไงลูกสาวเจ้านายเกิดเป็นอะไรขึ้นมาพี่เปรียวจะว่ายังไงคุณนุชแข็งน้ำไม่เป็นไรหรอกนะแน่ซะเมื่อไหร่วันนี้คลื่นลมแรงมากด้วยตามเขาไปเถอะนะไม่ต้องมาทำกระดากใจหรอกเขาเป็นลูกสาวหัวหน้าค่ายต้องเอาใจไว้ให้มากรู้ไหม อำเฉยเถอะนะกลัวถูกต่อยปากหรือไงไปเถอะนะฉันคอยดูต้นทางให้ โอปอขึ้นไปนั่งอยู่บนลูกยางทำให้มองเห็นนุชนาถถนัดเธอชักใจไม่ดีที่เห็นเพื่อนว่ายน้ำโต้คลื่นออกห่างฝั่งมากขึ้นทุกทีจนต้องบอกเปลียว นุชออกไปไกลมากแล้วนะเปลียวคุณรีบไปตามเขากลับมาดีกว่าประเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นพวกเราจะเดือดร้อน อำไปเรียกเขากลับมาสิ เปลียวยังเกี่ยงมันเรื่องอะไรของฉันพี่เปลียวชวนเขามาก็ต้องรับผิดชอบเองสิพี่ไม่ได้ชวนเขาลงมาเองฉันไปพี่เปลียวอยู่กับคุณโอทางนี้มีหวังเจ็บตัวยิ่งกว่านะจะบอกให้ <laughs> อัมพาพูดหัวเราะเลยถูกโอปอดุเอาพูดไปเล่นกันอยู่ได้จะบ้าหรือยังไงเปลียวเร็วสินุชดำน้ำหายไปนานผิดปกติแล้วนะโดนตะคริวกินก็ได้แล้วนะไปช่วยเขาเร็วหญิงสาวเออาเอานั่นแหละนายเปลียวถึงได้พุ่งตัวว่ายน้ำปราดออกไปหานุชนาซึ่งเขาก็คอยสังเกตอยู่เหมือนกันเห็นเธอหายไปใต้น้ำนานโผล่ขึ้นมาโบกมือไหวๆแล้วจมหายไปอีกแม้จะไม่ค่อยชอบหน้านุชนาถนักแต่เมื่อนึกว่าเธอจะจมน้ำตายนายเปลียวก็เป็นห่วงอย่างยิ่งเพราะถ้าเธอเป็นอะไรไปเขาต้องเดือดร้อนแน่ชายหนุ่มจึงออกกำลังว่ายน้ำสุดแรงแต่ก็ไม่เร็วเท่าที่ควรเพราะคลื่นมันซัดเข้าฝั่งปะทะร่างเขาไว้ทำให้ช้าลงจนต้องดำบ้างว่ายบ้างมุ่งหน้าไปตรงจุดที่นุชนาถผุบโผล่อยู่ พอไปถึงบริเวณนั้นเขาไม่เห็นหญิงสาวแล้วจึงหยุดลอยตัวมองหาอย่างใจไม่ดีแล้วพุ่งตัวเข้าหาหญิงสาวที่เขาเห็นเธอโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำโดยไม่คิดอะไรปราดเข้าไปกอดเธอไว้ด้านหลังพลางละล่ำละลักถามคุณนุชคุณนุชเป็นอะไรไม่ต้องกลัวผมมาช่วยแล้วฉันไม่ได้เป็นอะไรนี่ออกมาทำไมล่ะเธอถามเสียงขุ่นไอ้หนุ่มบ้านนอกเลยบอกอย่างงงๆเอ้า ผมนึกว่าคุณนุชตะคริวเห็นโผล่คุณโอก็ห่วงเร่งให้มาช่วยอ๋อ ออกมาช่วยฉันเพราะคุณโอบัญชาถ้าเขาไม่บอกก็ไม่ออกมาใช่ไหมถึงคุณโอไม่บอกผมก็ออกมาอยู่แล้วครับเพราะคอยมองคุณอยู่ตลอดเวลา <laughs> อย่ามาแก้ตัวดีกว่าปล่อยฉันท่าทางคุณนุชเหนื่อยมากแล้วนะ ยังไม่ปล่อยพอรู้สึกจากวงแขนที่กอดเอวเธอไว้ว่าเธอหายใจแรงแสดงว่าอ่อนกำลังเกินไปแล้วและความจริงนุชนาถก็เหนื่อยจริงๆแล้วก็โกรธนายเปลี่ยวที่ว่าจะตามมาและไม่ตามมาเธอเลยแกล้งทำเป็นผุบโผล่โบกมือเหมือนคนจมน้ำเพื่อลองใจนายเปลี่ยวดูซิว่าจะเป็นห่วงเธอหรือเปล่า เห็นเขาว่ายน้ำมาช่วยก็รู้สึกดีใจที่แกล้งเขาได้สำเร็จแต่พอเขาบอกว่าคุณโอให้ออกมาช่วยก็ชักเดือดขึ้นมาอีกเพราะคิดว่านายเปียวเห็นโอปอสำคัญกว่าเธอนุชนาถเป็นคนไม่ค่อยจะมีเหตุผลชอบเอาชนะคนอยู่แล้วเลยพลิกตัวออกจากวงแขนเขาพุ่งตัวว่ายน้ำออกห่างฝั่งไปอีกเปลียวต้องตะโกนห้ามเสียงหลง คุณนุชอย่าออกไปห่างฝั่งมากแล้วนะคลื่นลมแรงด้วยกลับมา หญิงสาวไม่ฟังเสียงทั้งๆที่รู้ตัวดีว่าเหนื่อยจนใจเต้นหันมาเห็นนายเปลียวยังลอยคอดูเฉยอยู่ได้แต่ร้องห้ามความอยากเอาชนะคนเพราะเคืองที่นายเปลียวตามมาเพราะโอปอสั่งเมื่อแม่คนสวยไม่สั่งดูซินายเปลียวจะตามมาห้ามอีกไหม ออกแรงว่ายน้ำให้เร็วขึ้นร่างกายมันอ่อนเพลียมากและอยู่ในน้ำเกินไปด้วยเมื่อใช้เท้าถีบน้ำตามอารมณ์เดือดผิดจังหวะกล้ามเนื้อที่น่องมันเลยพลิกตะคริวเล่นงานเข้าจริงๆหญิงสาวร้องออกมาอย่างเจ็บปวดโอ๊ย นายเปลียวลอยคอดูอย่างเดือดๆเหมือนกันเพราะพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วเราก็ชักจะนึกฉุนว่านุชนาถแกล้งทำเป็นจมน้ำเมื่อได้ยินเธอร้องแล้วจมหายไปใต้ลูกคลื่นที่โถมเข้ามาก็นึกว่าเธอแกล้งอีกเลยดูเฉยนุชนาถพยายามช่วยตัวเองโดยจับปลีน่องบีบให้เส้นมันหายแพลงแต่ก็ไม่มีแรงจะขาดใจเอาเลยทะลึ่งขึ้นมาเหนือผิวน้ำร้องออกมาอีกช่วยฉันด้วยเปลียว นายเปลียวชักไม่แน่ใจว่าจะถูกแกล้งอีกหรือไม่แต่ก็ตัดสินใจพุ่งตัวเข้าหาเพราะเห็นว่าออกมาไกลฝั่งเกินไปแล้วต้องเอากลับให้ได้จะแกล้งไม่แกล้งก็ช่างเถอะขืนปล่อยให้ออกไปเกิดอะไรขึ้นจะเดือดร้อนชายหนุ่มว่ายน้ำพุ่งเข้าหาหญิงสาวอีกครั้งไม่เห็นเธอโผล่ขึ้นมาอีกก็ใจหายหยุดลอยคอมองหารอบๆอาศัยที่น้ำทะเลมีความหนาแน่นกว่าน้ำจืดถึงนุชนาถจะจมลงไปหมดแรงก็จะโผล่ขึ้นอีกแต่ร่างเธอก็ไม่จมลอยปิ่มอยู่กับผิวน้ำนายเปลียวเห็นเข้าก็ปราดเข้าไปประคองให้โผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมาโดยไม่ต้องถามไถ่อะไรเพราะเห็นหน้าก็รู้แล้วว่านุชนาถเป็นตะคริวยังดีที่เข้ามาช่วยไว้ทันเธอยังไม่ขาดใจไอโคกโคลกเพราะน้ำทะเลมันเข้าคอ เขาไม่รอให้เสียเวลาอีกต่อไปจับร่างหญิงสาวให้นอนหงายประคองศีรษะพ้นผิวน้ำเอาตัวบังคลื่นไว้ด้วยเพราะกลัวคลื่นจะซัดเข้าจมูกปากเธอให้สำลักตายเพราะหายใจไม่ทันพลางถามเป็นตะคริวตรงไหนเธอไม่ตอบคงพูดไม่ออกเขาเลยต้องคำหาเอาเองกะเอาที่สำคัญที่คนเล่นน้ำมักจะเป็นเริ่มที่น่องก่อนพอจับบีบนุชนาถก็ร้องออกมาโอ๊ย ใช่แน่คำปีน่องมันบิดเบี้ยวและแข็งเป็นลำเลยจับกระตุกค่อนข้างแรงโอ๊ะเธอร้องออกมาพร้อมเอาแขนกอดคอเขาไว้จนต้องรีบบอกอย่ากอดคอผมแน่นเดี๋ยวตายด้วยกันเขายังชั่วหรือยังค่ะ พอไหวกลับได้ไหมไม่ไหวหรอกหมดกำลังเลยค่ะงั้นจับบ่าผมไว้พอไหวไหมเดี๋ยวผมพาเข้าฝั่ง เธอไม่พูดแต่ก็พลิกตัวมาอยู่ด้านหลังเขาแทนที่จะจับบ่าเธอกอดคอเขาไว้แล้วกอดพาดลงมาที่อกไม่รัดคอคงรู้ดีว่าถ้ากอดรัดคอจะทำให้คนช่วยแย่ไปด้วย เปรียวออกกำลังว่ายน้ำเข้าฝั่งอย่างไม่รีบร้อนนักเพราะเขาเองก็ชักเหนื่อยเหมือนกันเนื่องจากรีบว่ายน้ำมาช่วยนุชนาถและยังต้องตกใจอีกทำให้กำลังวังชามันลดลงไปไม่น้อยต้องมาพ่วงหญิงสาวที่รูปร่างสมบูรณ์เข้าไปด้วยจึงต้องออมกำลังเอาไว้เดี๋ยวจะไปไม่ถึงฝั่งวันนี้เสียกำลังมามากแล้วด้วยลูกสาวหัวหน้าคณะนักมวยเห็นเขาเหนื่อยก็รู้สึกเห็นใจและเสียใจในการกระทำของตนเองเหมือนกันมองไปที่ฝั่งเห็นลิบๆก็ใจหายนึกไม่ถึงเลยว่าตัวเองจะบ้าออกมาไกลถึงเพียงนี้นี่ถ้าเปลียวไม่ตามออกมาเรามีหวังจมน้ำตายแน่แต่ก็เพราะเขานั่นแหละเป็นต้นเหตุบอกว่าจะตามมาก็ไม่ตามเอายางไปให้แม่โอคงโอกันอยู่นั่นแหละถ้าแม่โอไม่บัญชาคงไม่ออกมาหรอก <laughs> ผู้ชายก็แบบนี้ทุกคนเห็นเขาสวยกว่าเรารวยกว่าเราพ่อเคยเป็นรัฐมนตรีมาก่อนคงคิดเด็ดดอกฟ้าสิท่าเลยเอาใจเขานัก โอปอนะร่ำรวยแน่แต่สวยไม่เท่าไหร่หรอกนะรูปร่างผอมบางแบบผู้ดีมีเงินไม่สมบูรณ์บึบบับเหมือนเราหรอกอยากรู้นักว่าถ้าเราแกล้งยั่วในเปลียวเล่นเขาจะกลายเป็นควายเปลี่ยวบ้าคลั่งขึ้นมาไหมต้องบ้าแน่ๆขนาดเรากอดหลังมาอย่างนี้ยังถือโอกาสว่ายน้ำช้าๆเพื่อได้ใกล้ชิดเรานานๆหน้าอกหน้าใจเราแนบหลังอยู่อย่างนี้คงนึกคลึ้มเหมือนกันเลยนะ ถ้าเราไม่อ่อนเพลียจนเกินไปนักจะแกล้งยั่วเสียตอนนี้เลยพอมันบ้าขึ้นมาจะได้ตบหน้าสั่งสอนมันซะมันจะได้ไม่ไปอยู่บ้านเราโอกาสยังมีเอาไว้ให้เชื่องกว่านี้หน่อยค่อยสนตะพายเล่นดีกว่าตอนนี้เราทำเป็นไม่ถือเนื้อถือตัวอุ่นเครื่องไว้ก่อน เปลียวไม่ได้คิดอะไรเลยค่อยๆว่ายน้ำเข้าฝั่งอาศัยแรงคลื่นหนุนตัวให้โยนไปข้างหน้าพาหญิงสาวใกล้ฝั่งเข้าไปทุกที เขารู้สึกนุชนาถกอดเขาแน่นขึ้นอกอิ่มของเธอบดเบียดกับแผ่นหลังจนรู้สึกเพราะของพันนี้มันเหมือนมีกระแสไฟฟ้าอยู่แต่แทนที่นึกพอใจกับนึกตำหนิหญิงสาวว่าไม่จำเป็นต้องกอดแน่นอย่างนั้นน่าจะถือเนื้อถือตัวบ้างเพราะเป็นสาวเป็นนางเราพาว่ายน้ำมาตั้งนานแล้วน่าจะหายเหนื่อยตะคริวคงหายแล้วควรจะว่ายเข้าฝั่งเองได้ก็ไม่ว่ายมากอดคอเอาเขาอ่อนมาชนหลังเราอยู่พิลึกคนจนเข้าใกล้ฝั่งเขาเห็นโอปอกับอัมพาขึ้นไปยืนมองอยู่ที่ชายหาดเขาลองเอาเท้าอย่างพื้นทรายดูเห็นว่าพอยืนได้แล้วเลยหยุดแล้วบอกนุชนาถยืนได้แล้วครับคุณนุชเดินลุยขึ้นฝั่งได้เลยหญิงสาวคลายวงแขนจากคอเขายังไม่ค่อยพอใจนักเพราะนึกว่าแค่นี้พาให้ถึงฝั่งเสร็จเลยก็ไม่ได้มองไปเห็นโอปอโบกมือให้ชักหมั่นไส้ขึ้นมาอีก แม่โอคงภูมิใจที่นายควายเปลี่ยวไปช่วยฉันมาได้คงเอาไปพูดชื่นชมยินดีให้นายเปลี่ยวกลายเป็นฮีโร่หนักขึ้นพ่อแม่จะได้ชอบใจนายเปลี่ยวเป็นการแผ้วถางทางรักเอาไว้ก่อนเราแกล้งให้โอปอหึงหวงนายเปลี่ยวดีกว่าจะได้เข้าใจผิดกัน เด็กสาวที่ถูกตามใจจนเสียนิสัยชอบเอาชนะคนอื่นโดยไม่คิดถึงผลเสียหายที่เกิดแก่ตัวเองแม้แต่นิดเดียวคิดได้อย่างนั้นก็ทำท่าเดินลุยน้ำเข้าฝั่งก่อนจะร้องออกมาโอ้ย นายเปลียวเลยต้องผวาเข้าประคองไว้พลางถามตะคริวยังไม่หายเหรอครับไม่รู้มันปวดที่น่องแปลบเข้าหัวใจเลยเห็นจะเดินไม่ไหวหรอกเปลียวอุ้มฉันขึ้นฝั่งทีสิ พูดแล้วก็เอาแขนกอดนายเปลียวทันทีชายหนุ่มเลยต้องอุ้มเธอไว้แล้วเดินลุยน้ำทะเลอย่างไม่ชักช้าเพราะมองขึ้นไปที่ต้นสนเห็นนายปักศิลมายืนเอาแขนกอดอกดูอยู่ก็รีบเอานุชนาธขึ้นไปเสียจะได้รู้กันว่าเธอเป็นอะไรเขาจำเป็นต้องอุ้มขึ้นไปเดี๋ยวเข้าใจผิดกันอีกจะเดือดร้อน เปลียวรู้สึกหมั่นไส้นุชนาธอยู่ไม่น้อยเหมือนกันที่ไม่มีน้ำอดน้ำทนเอาเสียเลยหาเรื่องเดือดร้อนเองแล้วยังไม่พยายามช่วยตัวเองเราอุ้มแล้วก็น่าจะปล่อยให้อุ้มไปเฉยๆแต่ดันเอาแขนมากอดคอเราไว้ซบหน้ากับบ่าเบียดอกแน่นทำอย่างกับเป็นผัวเมียหรือคู่รักคู่ใคร่อย่างนั้นแหละไอ้แบบนี้จะหาเรื่องให้เราปากแตกอีกนี่หว่าดีไม่ดีหัวเราจะแตกเอาด้วยถ้าปักสินเข้าใจผิดเอาไปฟ้องท่านผู้การแต่เปลียวก็ไม่รู้จะทำยังไงลุยน้ำขึ้นมาพอร่างนุชนาธพ้นน้ำก็หนักขึ้นจนอยากจะโยนโครมทิ้งเสียเพราะตัวเองก็เหนื่อยแทบขาดใจแต่ทำอย่างนั้นไม่ได้จึงอุ้มมาจนถึงชายหาดแล้วเอาเธอวางค่อนข้างแรงลงบนยางในรถยนต์เสียงดังตับ อุ๊ย นุชนาถร้องอุ๊ยเพราะเจ็บที่เขาวางมันทุ่มลงนิ้วหน้าเพราะความโกรธนึกว่าเขาแกล้งแต่ยังแซงออเซาะเมื่อเห็นโอปอกับอัมพาเข้ามาช่วย ขอบคุณคุณเปลียวมากค่ะถ้าไม่ได้คุณป่านนี้นุชจมน้ำตายแล้วปล่อยคอผมซะเขาบอกเสียงห้วนเพราะเหนื่อยแล้วรีบแกะวงแขนเธอออกทันทีด้วยความตกใจที่ถูกเธอจูบแก้มเอาดื้อๆเปลียวผงะไปนั่งเหยียดแข้งเหยียดขาอยู่ห่างๆปล่อยให้โอปอกับอัมพาช่วยเหลือแม่นุชกุลีกุจออัมพาคงไม่เห็นนุชนาถจูบเขาถ้าเห็นเขาคงไม่เข้าไปช่วยบีบนวดน่องแม่นั่นหรอกเพราะไม่ชอบหน้าอยู่แล้ว นึกว่าปักศิลจะลงมาดูก็ไม่เห็นมารู้สึกไม่สบายใจเลยกลัวจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันขึ้นอีกลุกขึ้นดูก็ไม่เห็นรองแชมป์ภาคเสียแล้วเลยนั่งลงตามเดิมถอนใจเฮือกไล่ความเหนื่อยพร้อมปลงใจเสียว่าแล้วแต่ดวงเถอะวะทำดีที่สุดแล้วใครจะเข้าใจยังไงช่วยไม่ได้ โอปอถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับนุชนาถแม่ตัวดีนั่นก็เล่าให้ฟังอย่างขาดขาดเกินเกินขาดอีตอนที่ตัวเองทำอะไรไม่เข้าท่าเกินที่ชมเขามากไปราวกับเขาเป็นวีรบุรุษยังไงอย่างนั้นจนอัมพาเลิกนวดขาให้พูดเสียงคุณออกมา เอาละคงหายละฉันนวดไม่เป็นด้วยถ้าไม่หายก็ให้คนเก่งเขามานวดเพราะเขาจับตะคริวอยู่หมัดมาหลายรายแล้วโดยเฉพาะสาวๆสวยๆ ต้องสาวๆสวยๆด้วยเหรออัมโอปอถามหัวเราะ คนแก่เส้นมันลึกจับยากคุณนุชยังโชคดีนะที่เป็นตะคริวที่น่องถ้าเป็นที่ท้องละแย่ตะคริวเข้าท้องจับยากดีไม่ดีต้องให้หมอช่วยเอาออก นุชนาถฟังแล้วขัดหูเลยลุกพรวดขึ้นคว้าเสื้อคลุมมาสวมแล้วกลับบ้านพักทันทีเปลียวดุแม่อำเสียงขุ่น เรานี่พูดจาไม่เข้าท่าเอ๊ะฉันพูดเรื่องจริงไม่เข้าท่ายังไงรอยหน้าเถียงตะคริวบ้าอะไรเข้าท้องแล้วหมอต้องเอาออกเป็นสาวเป็นนางพูดจาระวังปากคอบ้าง <laughs> หมั่นไส้นี่ไม่เห็นเป็นอะไรเลยบอกว่าเป็นตะคริวน่องฉันจับดูแล้วกล้ามเนื้อไม่แข็งสักหน่อยก็พี่จับให้เขาแล้วเรามาร้องโอดโอยทำไมก็ตะคริวมันหายง่ายเมื่อไหร่เล่ากล้ามเนื้อเกร็งตัวคลายไปมันก็ยังเจ็บอยู่เจ็บสิถึงเดินตัวปลิวไปโน่นเหลวไหลชอบหาศัตรูไม่เข้าท่าอย่าลืมนะเราต้องไปอยู่กรุงเทพด้วยกันฉันไม่ได้ไปอยู่กับแม่นุชสุดสวัสดิ์ด้วยนี่แต่พี่ต้องไปอยู่เรื่องของพี่เปลียวฉันไม่เกี่ยวจะหาเรื่องให้พี่เดือดร้อนใช่ไหมใช่ก็ได้เพราะฉันไม่อยากพี่เปลียวไปอยู่บ้านเขาคุณโออุตส่าห์แนะนำให้ไปอยู่หอพักก็ไม่สน พี่รับปากครูผลไว้แล้วจะให้เปลี่ยนแปลงได้อย่างไรครูผลแกจะว่าเป็นคนเหลวไหลพูดจากลับกรอกพ่ออำก็ฝากฝังครูผลแล้วของมันเปลี่ยนแปลงกันได้ไปอยู่กับเขาฉันว่าไม่เกินเดือนมีเรื่องแน่ไม่เชื่อคอยดูก็ถ้ามีเรื่องจริงๆค่อยขยับขยายต่อไปคนอย่างพี่ไม่สำคัญอะไรหรอกอยู่ที่ไหนก็ได้ โอปอรู้สึกทั้งสองจะมีอารมณ์เสียด้วยการขืนปล่อยให้พูดกันมากจะโกรธกันเสียเปล่าๆเลยต้องห้ามเอาละใจอย่าเถียงกันเลยอำก็หวังดีต่อเปลียวแต่เปลียวก็จำเป็นเพราะรับปากผู้ใหญ่เอาไว้แล้วฉันเองก็หนักใจแทนเปลียวเหมือนกันเพราะรู้นิสัยพวกบ้านนั้นดีโดยเฉพาะเยนุชเอาใจยากที่สุดแต่เปลียวทำให้เขาชอบได้ก็ดีแล้วจะได้ไม่เดือดร้อนพี่ชายเยนุชอีกคนขอเปลียวระวังเอาไว้ในเนนิสัยอันธพาล คุณโอไม่ต้องไปเตือนคนเก่งเขาหรอกเขาอยากเดือดร้อนปล่อยเขาดีกว่าเราขึ้นบ้านกันเถอะ อัมพาคว้าแขนโอปอดึงเธอก็ไม่ว่าอะไรลุกขึ้นพลางถามเปลียวยิ้มยิ้ม เปลียวยังไม่ขึ้นเหรอจะค่ำแล้วนะผมขอพักเหนื่อยสักครู่ครับเดี๋ยวตามไปจะคอยเก็บค่าเช่ายางรถด้วยไม่ต้องห่วงเขาหรอกนะคุณโอเดี๋ยวคุณนุชเขาจะมาเรียกกันก็ได้ตอนนี้เปลียวเป็นคนของเขาแล้วนี่ข้าวปลาอาหารไม่ต้องไปกินที่บ้านฉันนะฉันไม่หาให้กินแล้วคนอย่างพี่เนี่ยเปลียวหัวเราะฮือๆไม่ถือสาอัมพาเพราะเขารักเหมือนน้องคลานตามกันมาเนื่องจากอัมพากับน้องสาวเขาที่ถูกฆ่าตายอย่างทารุณนั้นเป็นเพื่อนที่รักกันมาก พอสองสาวขึ้นบ้านพักไปแล้วเปลียวก็คอยรับเงินค่าเช่าห่วงยางในรถยนต์ที่นักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำกันวันนี้ได้ไม่กี่บาทเพราะคลื่นลมจัดไม่ค่อยมีใครลงเล่นน้ำทะเลกันแล้วเขาก็ขนยางเข้าบ้านอาบน้ำอาบท่านึกว่าจะอดข้าวเพราะไม่เห็นอัมพาแต่พออาบน้ำแต่งตัวอยู่กับบ้านเสร็จออกจากห้องส่วนตัวเขาอัมพาก็มาเรียกอย่างมะนาวไม่มีน้ำตามเคยจะกินข้าวหรือไม่กิน อัมไม่หาให้แล้วพี่จะเอาที่ไหนกินเล่าถามหัวเราะหัวเราะยังอดยั่วไม่ได้คุณโอเขาให้ฉันเอามาให้ฉันวางไว้ที่โต๊ะนั่นนั้นไปกินด้วยกันจะคว้าข้อมือแต่เด็กสาวก็หลบออกห่างพลางว่าฉันไม่กินหรอกพ่อก็เมาแปะอยู่บ้านแม่นุชนั่นแล้วแม่ฉันไปช่วยทำไพ่คืนนี้เขาจะสู้กันยันสว่างฉันจะนอนค้างกับคุณโอพี่เปลียวอยู่บ้านคนเดียวก็แล้วกันบางทีอาจโชคดี โชคดีโชคดีอะไรแม่นุชอาจมานอนเป็นเพื่อนก็ได้เหลวไหลหน้าอำพี่ไม่ชอบให้อำพูดจาแบบนี้เลยนะมันถูกใจดำใช่ไหมล่ะบ้านะสิพี่กับคุณนุชไม่มีอะไรกันสักนิดนิดหนึ่งไม่มีแต่คงมีมากอย่าพูดดีกว่าฉันเห็นหรอกนะเห็นอะไรเขาจูบพี่เปลียวใช่ไหมล่ะ เอ้านึกว่าไม่เห็นเขาขอบใจพี่เท่านั้นอำอย่ามาเข้าใจพี่ผิดสิเราพี่น้องกันนะอำมีอะไรพี่ไม่ปิดบังอำหรอกพี่รักอำเหมือนยายเป้าพี่เกลียดคุณนุชด้วยซ้ำไปไม่ชอบที่ทำเป็นฝรั่งจ๋าเป็นสาวเป็นนางมาแสดงขอบอกขอบใจกับพี่อย่างนั้นมันน่าเกลียดจำไว้นะน้องสาวพี่กับอำเป็นเพื่อนรักกันพี่รักยายเป้าอย่างไงพี่ก็รักอำอย่างนั้นโถมาทำเป็นพูดที่เขาแสดงแบบนั้นน่ะชอบนะสิน่าเกลียดหรือน่ารักกันแน่แบบนั้นน่ะ <laughs> เมื่อหล่อนถามหัวเราะเยาะๆเขาก็ทำท่าจะบ้อมหัวเขาให้หล่อนละวิ่งออกจากบ้านกลับไปบ้านพักคุณโอด้วยท่าทางแจ่มใสขึ้นแต่เปลวถอนใจลึกเพราะนึกขึ้นมาได้ว่าไอ้เรานี่ถ้าจะหนีปัญหาวุ่นวายใจไม่พ้นเสียเป็นแน่แต่มันก็สำคัญอยู่ที่ใจเรานะเมื่อเราตั้งใจมั่นว่าต้องหาทางสร้างเนื้อสร้างตัวได้ก่อนพร้อมกันนั้นจะสืบให้รู้แน่ชัดว่าใครฆ่าพ่อแม่และน้องสาวลุงเพชรเคยแย้มออกมาว่าสงสัยคนจ้างฆ่าจะเป็นคนกรุงเทพซึ่งเดิมก็อยู่เพชรบุรีนี่แหละแต่ย้ายไปเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในกรุงมันจะเป็นใครไปอยู่ที่ไหนก็ต้องตามล่ามันให้ได้ถ้าเราแก้แค้นไม่ได้จะไม่ยอมสนใจเรื่องผู้หญิงเลยขอสาบาน